สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนปลูกดอกไม้ค่ะ ในปี 2565 นี้เราก็วางแผนที่จะปลูกดอกไม้หลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างที่หนึ่งกันเลยเนาะ ดอกอย่างที่หนึ่งนี้มีชื่อว่าดอก Ox Eye Daisy ค่ะ เป็นดอกเดซี่ที่มีความสวยงาม มีสีขาว ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ อย่างที่เห็นนี้อันนี้ก็เป็นกล้าดอก Ox Eye Daisy เราได้เพาะเมล็ดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนเนาะเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเจริญเติบโตค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเนาะเราเพาะในกรีนเฮาส์เขาก็รอดมาได้ค่ะ ก็ใช้ดินง่ายๆนะคะ ก็ดินในสวนนี่เองค่ะ ไม่ต้องดินพิเศษอะไรนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถาดหลุม เอาเมล็ดหว่าน เขาก็งอกง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คงประมาณต้นเดือนมีนาคมค่ะ ก็จะลงปลูกในดินค่ะ ดอกอย่างที่สองค่ะ อันนี้เป็นดอกระเกร่ค่ะ อันนี้เราซื้อเป็นหัวหรือเป็นเง่ามานะคะ ก็มีทั้งพันเตี้ย อันนี้เป็นพันเตี้ยมีหลายสีสันนะคะ สีเหลือง สีขาว ชมพู ส้มนะคะ แล้วก็อันนี้จะต้นสูงหน่อย ลักษณะหัวหรือเง่าของดอกระเกร่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาซื้อเราต้องคอยสังเกตดูนะคะ คอยจับหัวดูเนาะ ถ้าเราสามารถทำได้นะคะ ต้องเป็นหัวที่แข็งไม่นิ่มนะคะ หมายความว่าหัวนั้นยังดีอยู่ ถ้าหัวนิ่มอาจจะเน่าได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้ก็สำคัญเนาะ การปลูกดอกระเกร่ด้วยหัวนี้ก็มีประโยชน์นะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตดีเนาะ แล้วก็เง่าหรือหัวนี้เนี่ยเขาก็จะขยายใหญ่ขึ้น ปีหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้ออีกนะคะ แล้วก็สามารถแยกได้หลายกอด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่อยากซื้อเง่าหัวดอกระเกร่มาเนี่ยจะใช้เมล็ดเพาะก็ได้ค่ะ อย่างในกระถางนี้เนี่ยเราก็เพาะดอกระเกร่จากเมล็ดนะคะ ก็น่าสนใจดี ก็มีหลายสีนะคะ แล้วก็เราก็ดูแลให้เขาเจริญเติบโตก็เหมือนกับเง่าค่ะ เมล็ดนี้เวลาเขาโตไปเนี่ยเขาก็ผลิตเง่า เง่าดอกระเกร่เราก็เก็บไว้ปลูกปีหน้าได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเพาะเมล็ดอีกค่ะ ดอกอย่างที่3ค่ะ ที่เราจะปลูกในปีนี้ค่ะ อันนี้เป็นดอกแกลดิโอลัสค่ะ มีสีสันที่สวยงามนะคะ มีหลายสี อันนี้เป็นสีม่วง ตอนนี้ตาม Garden Center เนี่ยเขาออกมาขายแล้วค่ะ บางทีก็มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะ อย่างดอกนี้นะคะ เราซื้อมาจากห้างอาสตาค่ะ เขามีสีสันที่สวยงามเนาะ ปลูกในกระถางก็ดูแลได้ง่ายๆ ปีที่แล้วเราก็ปลูกค่ะ ดอกนี้เนี่ยหลังจากที่เราปลูกแล้วเนี่ยเราก็สามารถเก็บหัวไว้ปลูกในปีถัดไปได้ ตัวอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกดอกแกลดิโอลัส อันนี้เป็นหัวของดอกปีที่แล้วนะคะ เราก็ขุดมาทำความสะอาดตากแห้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่เย็นแล้วก็ที่มืด อันนี้เราก็สามารถเอามาปลูกในปีนี้ได้อีกค่ะ เห็นไหมคะหัวก็สมบูรณ์ดีนะหัวโตด้วยแล้วก็ แข็งนะคะแข็งหมายความว่าหัวดอกไม่เสียง่ายถ้าหัวดอกนิ่มๆนี่อาจจะหัวเน่าก็ได้นะคะอันนี้ก็มีสุขภาพดีค่ะ เรามาต่อด้วยดอกชนิดที่4กันเลยค่ะอย่างที่เห็นนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหัวดอกลิลลี่ค่ะที่เราซื้อมาค่ะ ดอกลิลลี่นี่ก็ลงทุนคุ้มนะคะซื้อมาครั้งเดียวเนี่ยเขาก็อยู่ได้นานแถมขยายพันธุ์ให้ด้วยนะคะเขาก็มีหลายสีสัน ปลูกลงในดินก็ได้ ปลูกลงในกระถางก็ง่าย อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกลงในกระถางค่ะก็ปลูกลงในหลายๆกระถางแล้วก็เอากระถางมารวมกันก็เหมือนกับว่าเราปลูกในแปลงใหญ่ๆนะคะเขาก็ให้ความสวยงามดี ปลูกแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ได้นานค่ะแถมขยายพันธุ์ให้ด้วยค่ะ ดอกไม้ชนิดที่5ค่ะดอกไม้นี้มีชื่อว่าออสติออสเพอร์มัม ก็เป็นดอกเดซี่ชนิดหนึ่งนะคะปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะเราสามารถปลูกข้างนอกได้ทนอากาศหนาวได้นะคะ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยเขาก็มีกิ่งก้านสาขาออกมาเนาะเราก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำกิ่งก็ทำได้ง่ายๆ อย่างที่เห็นนี้นะคะในกระถางเหล่านี้เนี่ย ก็ได้มาจากการปักชำกิ่งนะคะเราก็ตัดกิ่งมา แล้วก็เอามาปักชำอย่างในกระถางนี้นะคะอันนี้เราได้ปักชำนะคะแล้วก็ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็เก็บไว้ในกรีนเฮาส์นะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะมีรากออกมาเยอะเลย พออากาศดีขึ้นเนี่ยก็ประมาณกลางๆเดือนมีนาคมเนี่ยเราก็จะเอาไปปลูกข้างนอกเดี๋ยวให้ดูค่ะนี่ค่ะง่ายๆเลยนะคะเอากิ่งมาชำนะคะในดินที่เราซื้อมาผสมเพอร์ไลท์เขาก็อยู่ได้ค่ะทนหนาวด้วยค่ะแล้วก็ดอกเขามีความสวยงามมากค่ะ ดอกชนิดที่6ค่ะอันนี้เป็นดอกแอสเตอร์ค่ะ เราสามารถปลูกดอกแอสเตอร์จากเมล็ดได้ง่ายๆเลยนะคะ เมื่อ2ปีก่อนเนี่ยเราก็ปลูกดอกแอสเตอร์พันธุ์นี้เลยนะคะดอกเขามีความสวยงามดีนะคะปลูกในกระถางได้ง่ายๆเลยแต่ปีนี้เนี่ยเราจะปลูก2อย่างทั้งปลูกในกระถางแล้วก็ปลูกลงในดินด้วยค่ะ ดอกไม้ชนิดที่7ค่ะดอกไม้นี้มีชื่อว่าดอกผีเสื้อช่อนะคะเขามีชื่อภาษาอังกฤษว่า Sweet William ดอกนี้มีความสวยงามแล้วก็ปลูกง่ายด้วย เราก็เริ่มเพาะเมล็ดตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะพอถึงเดือนประมาณกันยาตุลาคมเนี่ยเราก็แยกมาปลูกลงในแปลงผัก ก็ในปีนี้เนี่ยก็ประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเขาก็จะออกดอก ดอกเขามีความสวยงามดีค่ะ ดูแลง่ายนะคะเราไม่ต้องเก็บไว้ในกรีนเฮาส์นะคะปลูกในที่โล่งๆนะคะ ทั้งหิมะทั้งน้ำค้างแข็งเนี่ยก็รอดมาได้ค่ะ ดอกชนิดที่ 8 ดอกบิโกเนียแบบมีหัวค่ะ ชื่อเขาก็บอกอย่างชัดเจนเนาะเราซื้อหัวมาปลูกกันนะคะ ดอกเขามีความสวยงามดีแล้วก็ดอกโตด้วย หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ย ปีหน้าเราก็ไม่ต้องซื้ออีกนะคะ เราสามารถเก็บหัวเอาไว้นะคะ อย่างที่เห็นนี้เนาะ อันนี้เป็นหัวเก่าที่เราเก็บมาจากปีที่แล้ว เห็นไหมคะ หัวโตเลยนะคะ อันนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ปีที่แล้วก็ใช้หัวเก่า แล้วก็เก็บเอาไว้ เก็บไว้ในที่มืดที่แห้งนะคะ แล้วก็ที่เย็นนะคะ ดอกเขาก็หัวดอกก็จะรอดมาแบบนี้ค่ะ ปีนี้เนี่ยเราก็จะเอาหัวเก่านี้มาปลูกอีกค่ะ ดอกไม้ชนิดที่ 9 ค่ะ มีชื่อว่าดอกดาวเรืองฝรั่งเศสเนาะ เป็นดอกที่ปลูกง่าย โตไวนะคะ พุ่มเตี้ยแล้วก็ดอกดกนะคะ เราปลูกไปปีหนึ่งแล้ว หรือว่าถ้าปีนี้เนี่ยเราซื้อเมล็ดมา ปีหน้าก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้เนาะ เราก็เก็บดอกที่แก่เอาไว้นะคะ ข้างในนี้เขาก็จะมีเมล็ด อย่างดอกเดียวนี้นะคะ จะออกมาให้ดูค่ะ มีเมล็ดเยอะเลยนะคะ ประมาณ 20 กว่าเมล็ดน่าจะได้เกือบ 30 เมล็ดนะคะ อันนี้เราปลูกครั้งเดียว ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อเมล็ดอีก ประหยัดค่ะ ดอกไม้อย่างที่ 10 ค่ะ ที่เห็นนี้เนาะทุกคนรู้จักกันนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบปลูกง่ายทนทานต่อความหนาวค่ะ เราสามารถปลูกไว้ข้างนอกได้นะคะ เขาทนหิมะนะคะ ทนแม่คะนิ้ง ปลูกได้ง่าย ๆค่ะ อย่างดอกกุหลาบที่เห็นนี้ อันนี้ก็ได้มาจากการปักชำกิ่ง เราก็เอากิ่งมาปักชำนะคะ ก็เป็นต้นใหม่ หลังจากที่เขาโตมาแล้วก็มาปักชำอีก อย่างที่เห็นในกระถางนี้นะคะ อันนี้เราก็เอากิ่งมาปักชำอีก ก็เป็นการขยายพันธุ์ ประมาณปีหนึ่งเนี่ยเราก็เอาไปปลูกข้างนอกได้ค่ะ เขาโตไวค่ะ หรือว่าถ้าคุณต้องการซื้อกิ่งกุหลาบมาช่วงนี้นะคะ ก็มีซื้ออยู่2แบบ อย่างแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบกระถางเขาใส่ดินมาแล้วเนาะ อีกแบบหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็มีขายกิ่งที่ไม่มีดินติดมาเลยนะคะ ก็มีแต่ราก อันนั้นก็เอามาปลูกได้ง่าย ๆค่ะ ดอกชนิดที่ 11 ค่ะ อันนี้เรียกว่าดอกพิทูเนียค่ะ ดอกพิทูเนียเป็นดอกที่มีความสวยงามและปลูกทุกปีค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ดอกนี้ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย ๆ หลังจากที่เขาออกดอกแล้วก็มีฝักแล้วก็มีเมล็ดเนี่ย เราจะเก็บเมล็ดไว้เพาะในปีต่อไปก็ได้ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดของปีที่แล้วนะคะ ที่เราเก็บมานะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะได้ง่าย ๆ เลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่ต้องการเพาะเองเนี่ยจะไปซื้อตาม Garden Center ก็ได้ ประมาณเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเขาก็มีขายเยอะแยะเลยค่ะ เป็นดอกที่มีความสวยงาม ถ้าคุณซื้อดอกที่คุณชอบนะคะ แล้วก็จะเก็บเมล็ดไปเพาะปีหน้าก็ยังได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะ อันดับที่ 12 ค่ะ อันนี้เรียกว่าต้นฤาษีผสมค่ะ เราปลูกเพื่อใบไม่ได้ปลูกเพื่อดอกค่ะ ใบเขามีสีสันที่สวยงามดีนะคะ สำหรับดอกนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดอกออกมาเนี่ยเราควรตัดทิ้งเนาะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเนี่ยก็จะมีผลต่อใบ ใบก็จะไม่มีความสวยงาม เพราะว่าเขาเอาอาหารนะคะแทนที่จะไปเลี้ยงใบ ก็จะไปเลี้ยงดอกแล้วก็ผลิตเมล็ด ก็มีผลทำให้ใบไม่สวยงาม ดังนั้นเนี่ยเราก็เด็ดดอกนะคะ ปลูกเพื่อใบค่ะ จริงๆแล้วเราก็อยากปลูกดอกหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นดอกทานตะวันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ ดอกเหล่านี้เราปลูกในภายหลังเนี่ยเราก็จะทำคลิปมาให้ชมนะคะ อย่างในช่วงนี้เนาะเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดอกที่เราปลูกไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นดอกทิวลิป ตัวนี้เนี่ยก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ อย่างที่ดูในกระถางนี้เนาะ อันนี้ก็เริ่มแทงหน่อออกมานะคะ เดี๋ยวถ้าดอกเขาเริ่มบานนะคะ จะทำคลิปมาให้ชมค่ะ ดอกอย่างอื่นที่ใกล้จะบานประมาณเดือนหน้าก็มีดอกคาเมเลียนะคะ อันนี้ก็มีดอกตูมออกมาเยอะเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวถ้าดอกออกมาแล้วจะทำคลิปมาให้ชมค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป สวัสดีค่ะ